ข้อห้ามการติดตั้งท่อ PVC ภายในบ้าน หนึ่งนาทีชีวิตดีขึ้นสำหรับบ้านลูกศิษย์หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มีการติดตั้งท่อ PVC นะคะสำหรับน้ำเนี่ยน้ำประปาเนี่ยเดินบริเวณรอบ ๆ บ้านเนี่ยสามารถมีได้ แต่นะคะมาดามแนะนำว่าควรนะคะจะทำการติดตั้งท่อ PVC ให้ฝังลงไปในดินนะคะ ไม่ให้ท่อ PVC เนี้ยโผล่ขึ้นมาโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นประตูนะคะที่เราเดินเข้าออกนะถ้าบริเวณที่เราเดินเข้าออกแล้วเราเดินข้ามท่อ PVC นี้เนี่ยจะส่งผลที่ไม่ดีในทางฮวงจุ้ยได้เลยนะคะ เพราะจะส่งผลทำให้เราเนี่ยปวดเมื่อยปวดหลังได้ เพราะฉะนั้นถ้านะวันนี้เรารู้สึกว่าทำไมเราปวดเมื่อยตามร่างกายปวดหลังมากๆ ให้ไปสังเกตบ้านของเราให้ดีๆนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรามีท่อ PVC เนี้ยอยู่บริเวณประตูทางเข้าออกไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือหลังบ้านแล้วเราต้องเดินข้ามเข้าเข้าออกไปมาเนี่ยแล้วท่อ PVC เนี่ยไม่ได้ฝังลงใต้ดินเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาลักษณะแบบนี้ถือว่าผิด แต่ในกรณีที่ฝังอยู่ใต้ดินนะคะแล้วเราเดินข้ามเข้าออกไม่ถือว่าผิด เพราะฉะนั้นแนะนำว่าการติดตั้งท่อ PVC ที่ถูกต้องแนะนำว่าให้ฝังลงดินนะคะไม่ให้ท่อ PVC นี้โผล่ขึ้นมาไม่ว่าบริเวณใด ๆ ก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่อยากปวดหลังแนะนำให้แก้ไขฮวงจุ้ยจุดนี้ค่ะ